ต้องเอาเครื่องระบายควันมา เครื่องระบายควันตามมาปะ
ยัง
โอ้ยไม่ได้ใส่อากาศเฮฮา ไม่ไป
เฮ้ยระวังใครเข้าไปก่อน โบ๊ทพี่พีท มันยังไหม้อยู่ยังไหม้อยู่ไหม
เอาเบียร์ก่อนเอาเบียร์ก่อน
เออบีเอบีเอบี
ได้ อยู่ไม่ได้หรอก ขึ้นหน้าต่าง ขึ้นไป
แสดงว่ามันยังไหม้อยู่เนี่ย
น่าจะยังไม่อยู่
ยังไหม้อยู่ยังไหม้อยู่
เปียกบอลบอล
ครับผม
เอาไม่ต้อง
เขายังไม่ได้รับมอบ เป็นอาคารเล็กๆอยู่ในโรงเรียนเมืองแปด ผู้ได้รับการ
ซ้อมแผน ยังหาไม่เจอเลย ไม่รู้มันไหม้อะไร เดี๋ยวเราไปควันก่อนนะ เดี๋ยวต้องมาต้องระบายควันออกก่อน ใช่ไม่นานเดียว
เหมือนมีการก่อไฟเล่นอ่ะ
แล้วต้องต่อสายให้พี่ให้แล้วเราเก็บใส่นะ
ห้องที่เกิดเหตุเพลิงไหม้นี่เป็นห้องอะไรครับ
เป็นศูนย์อาเซียน ที่โรงเรียนยังไม่ได้รับมอบจากเมืองพัทยา
อ่า ตอนนี้ได้เปิดใช้งานไหมครับ
ตอนนี้ไม่ได้ใช้งาน
ในเบื้องต้นเนี่ยอ่า
เพราะว่า
ใครเป็นคนแจ้งครับ
พอดีคุณครูเขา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 เห็นมีควันลอยออกมา
ครับ
ก็เลยประสานไปทางที่ดับเพลิง
แล้วปกติห้องนี้เนี่ยยังไม่มีคนใช้นี่มีระบบไฟฟ้าใช้ใช้งานปกติไหมครับ
ตรงนี้ไม่มั่นใจว่าทางทางทางศูนย์เขาได้ตัดไฟไปหรือยังแต่ว่าทางโรงเรียนตอนนี้รอรับมอบจากจากเมืองพัทยา
เมืองพัทยา
ครับครับ
แล้วสงสัยข้างล่างเลยแหละ
ผงเคมีก็ได้มั้ง
ไม่ต้องพี่ไม่ต้องพี่
มันลักษณะเหมือนมีการก่อไฟเล่น
เด็กเข้ามาเล่น
อุ๊ย
ไอ้ก้อยไม่ต้องเอาสายมา
เรียกผอมาหน่อย ก้อยก้อย
เรียก
เรียกเรียกผอมาหน่อย
เรียกพอมาเลย
เด็กเข้ามาก่อไฟเล่น
อ้าว
ไม่รู้ใคร
โอ้ยตายเลยนี่
เนี่ย
ผมก็บอกให้รอเขาให้นักการมาปิดมาปิด
คนนอนมีอะไรอยู่ไหม จับจับจับ เออระบายควันออกหน่อย เอาแต่ว่าดับดับ